ครับก็นักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์ปีละประมาณสัก 25 ล้านคนนั้นนะครับแทบทั้งหมดก็จะมาจุดชมวิวที่วัดสะเกศที่ภูเขาทอง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็สูงมากนะครับเวลาเราเรียนที่โรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยวิชาดับเพลิงเนี่ย ภูเขาทองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าตำรวจจะต้องมาอยู่เวรตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเฝ้าระวังเรื่องเหตุไฟไหม้นะครับ ผมก็อยากจะเรียนว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหลายท่านนะครับก็พยายามที่จะทำรถรางแต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับนั้นผมก็อาสาที่จะฟื้นรถรางขึ้นมาบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์เพราะว่านักท่องเที่ยวทั้ง 25 ล้านคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการต่อรถจากจุดต่างๆในการที่จะท่องเที่ยวชมศิลปะวัฒนธรรมชมเมืองเก่าบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ถึงรวมถึงบริเวณ พื้นที่ชั้นนอกที่ต่อเนื่องไปด้วยนะครับนั้นการฟื้นรถรางบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องการลดมลพิษต้องการลดจำนวนรถบัสขนาดใหญ่ที่ต้องพานักท่องเที่ยวเข้ามาบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์นั้นทำให้มีการปัญหาการจราจรค่อนข้างเยอะนะครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วภูเขาทองก็จะเป็นแลนด์มาร์คอีกส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครซึ่งอยากตั้งใจนะครับที่อยากจะทำแลนด์มาร์คเนี่ยหลายๆแห่งเพื่อให้กรุงเทพนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริงการฟื้นรถรางก็มีหลายส่วนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือว่าภายในกรอบงบประมาณของกรุงเทพมหานครปีละ 57,000 ล้านกับการที่รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอีก 12,000 ล้านนั้นเราสามารถที่จะดำเนินการได้ทันทีเป็นการลงทุนที่ไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก 12 กิโลเมตรนะครับรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์ก็จะ มีรถรางที่วิ่งต่อเนื่องกันไปแล้วก็ไร้มลพิษใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็จะเป็นการทำให้นักท่องเที่ยวนั้นมีความ สะดวกสบายมากขึ้นรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่อยากจะมาเยี่ยมชมเกาะรัตนโกสินทร์ก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยครับ
ระยะทางเท่าไหร่คะรถรางที่จะทำ
คือเดิมเนี่ยทำไว้ก็ 12 สถานีนะครับผมก็คิดว่าประมาณสัก 12 ถึง 15 ตาราง15 กิโลเมตรก็กำลังดูอยู่นะครับว่าจะทำยาวมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็จะทำเป็นช่วงๆไปนะครับก็จะให้แล้วเสร็จโดยเร็วรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวอย่างย่านเยาวราชด้วยแล้วก็ที่ใกล้เคียงบริเวณที่อยู่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเนื่องด้วยนะครับก็จะทำสองสายเนี่ยควบคู่กันไปท่านผู้ว่าอภิรักษ์เนี่ยเคยคิด อันนี้อยู่แล้วนะครับเป็น รถรางสายแดงกับรถรางสายสีเหลืองนะครับก็สองสายเนี่ยควบคู่กันไปผมก็พยายามฟื้นมาให้ได้แล้วก็พยายามจะทำให้สำเร็จนะครับหากได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ
ท่านครับถามเรื่องผลโพลนิดนึงครับโพลที่ออกมาท่านนำคุณชายทุกด้านแต่ว่าถ้าเผื่อเจาะตามกลุ่มแล้ว มันจะมีกลุ่มนักศึกษากับกลุ่ม ไอ้พนักงานบริษัทที่ท่านตามอยู่ตรงนี้ในการปรับยุทธศาสตร์แล้ว
ผมว่าข้อมูลที่ทำโพลมาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งเราก็จะต้องดูในรายละเอียดด้วยนะครับการที่จะต้องไปเพิ่มคะแนนตรงไหนอย่างไรหรือว่าจะต้องไปพูดคุยกับกลุ่มไหนบ้างนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการอยู่แล้วผมก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะไปพูดไปนำเสนอนโยบายต่างๆให้ครบ ทุกกลุ่มนะครับพี่น้องประชาชนในทุก เพศรายได้นะครับเรื่องโครงสร้างความเป็นอยู่รวมถึงบ้านอาศัยอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแฟลตเป็นคอนโดเป็นบ้านมีรั้วอะไรต่างๆผมพยายามจะเข้าถึงให้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็อยู่ประมาณสัก34-35 วันก็จะทำให้ดีที่สุดก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งครับ
จนถึงขณะนี้ คุณพงศพัศมั่นใจ ใน
ผมว่าผู้สมัครรับเลือกตั้ง
โอกาสที่จะรับเลือกตั้ง
ทุกคนยังไม่มีใครมั่นใจครับต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำงานให้หนักนะครับแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดกับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าผู้สมัครทุกคนทำอยู่แล้วครับครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>